ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กับคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน สู่การอบรมหลักสูตร แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่ สิบสาม ตอนนี้เรามากันได้สิบสามรุ่นแล้ว เราจะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ ร้อยรุ่นพันรุ่นหมื่นรุ่นแสนรุ่น <laughs> ทำไปเรื่อยๆนะตราบเท่าที่ยังมีคนได้รับประโยชน์อยู่นะเราจะทำไปเรื่อยๆ เท่าที่มีการประเมินผล นะค่ายของเรานั้นนะมีผู้ได้รับประโยชน์ทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่านะทั้งพี่น้องที่เคยเข้าค่ายแล้วทั้งพี่น้องที่เข้าค่ายใหม่ ก็ได้รับประโยชน์กัน อาจารย์ว่าถ้ามีผู้ได้รับประโยชน์แม้แต่คนเดียวเราไม่หยุดอยู่แน่นอน เราลุยไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ นะเพื่อให้ผู้คนนั้นได้รับประโยชน์นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้นี่โหโรคภัยไข้เจ็บมันระบาดหนักขึ้นหนักขึ้นเนาะ โรคภัยไข้เจ็บมันรุนแรงระบาดหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเลย โอ้นะ ทั้ง โอ้โควิดมันก็มากขึ้นไปเรื่อยๆนะ ทั้งโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้ออื่นๆก็เยอะขึ้น นะสังคมสิ่งแวดล้อมก็แย่ไปเรื่อยๆ นะเศรษฐกิจก็แย่ไปเรื่อยๆ นะ นอกจากนั้นก็ยัง โอ้สงครามมาอีก อาจารย์ว่ารอบนี้ทั้งโควิดทั้งโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อเดิมที่มีอยู่อีก ทั้งเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมแย่อีกสงครามกระหน่ำอีกรอบนี้เนี่ยโอ้โห อาจารย์ว่า หนักหนาสาหัสจริงๆรอบนี้ รอบนี้จึงเป็นการพิสูจน์ว่าใคร แข็งแกร่งกันแน่นะ ใครที่เข้มแข็งใครที่แข็งแกร่งที่สุดกันแน่ คนที่เข้มแข็งคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงเนี่ยจะไม่สะดุ้งสะเทือนไม่หวั่นไหว ต่อวิกฤต ที่เข้ามาในชีวิต ชีวิตยังคง ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล นะแกล้วกล้าอาถรรพ์ นะแล้วก็พึ่งตนแล้วช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ ชีวิตจะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ นี่คือ แสนยุนแสนยานุภาพที่แท้จริง ของบุคคลนั้นหรือหมู่กลุ่มนั้น ชีวิตแพทย์วิถีธรรมเรา ตั้งแต่อาจารย์พาพี่น้องบำเพ็ญ ตามพระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวง พระโพธิสัตว์องค์ต่างๆมา โอ้เจอวิกฤตมาเป็น ระยะระยะ นะวิกฤตแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง นะแต่ก็ปรากฏว่า เราก็อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขกันดีนะแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นได้ นี่คือสิ่งที่เราได้ค้นพบ สัจจะอันยิ่งใหญ่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ นะ ทำให้อาจารย์มีความมั่นใจ นะแม้โควิดมาคราวนี้ก็เช่นเดียวกันทั้งโควิดทั้งสงครามมา คนในโลกเขาก็เดือดร้อนกันหนักเลย ทั้งโรคภัยไข้เจ็บทั้งข้าวของราคาแพงต่างๆ นะทั้ง นะบริการต่างๆมันก็มีปัญหาไปหมดนะ นักท่องเที่ยวลดลงอะไรต่างๆนานา จากสงคราม นะสารพัดเรื่องกันนะปัญหาที่ หนักขึ้นไปกว่าเดิม เอ๊ะแต่เราดูเหมือน ไม่ ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนไม่ได้หวั่นไหวอะไร อ่า ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนหรือมีผลบ้างกันเล็กน้อย ต่อเรา นะอย่างนี้เป็นต้นนะคือเรียกว่าแทบจะไม่มีผลเลย นะต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเราจริงๆก็ไม่มีผลนะแต่มันก็จะมีบ้างนะน้ำมันแพงเราก็ต้องเติมแพงบ้างถ้าเราต้องไปทำ ภารกิจต่างๆแต่เราก็ไปน้อยไง <laughs> เราเดินทางน้อยเราไปน้อยเราก็เหมือนไม่กระทบอะไรเลย นะหรือถ้าเราจะต้องเดินทางอยู่ตอนนี้ยังพอเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เพราะว่าชีวิตเรากินน้อยใช้น้อย ขยันหมั่นเพียรทำกิจกรรมการงานที่เป็นประโยชน์ เราพึ่งตัวเองได้ในแง่เชิงต่างๆ นะไม่ว่าด้านสุขภาพ ด้านอาหารด้านพลังงานอย่างนี้เป็นต้นนะ ด้านของใช้ในครัวเรือนในครอบในนั่นนะของใช้ในครัวเรือนอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเราพึ่งตัวเองได้เป็นส่วนใหญ่ พึ่งตัวเองในสิ่งที่จำเป็นได้ ดังนั้น จึงไม่สะดุ้งสะเทือนไม่หวั่นไหวจะเรียกว่าไม่กระทบเราเลยเราเลยก็ได้ อย่างถ้าน้ำมันแพงมากๆจนเราไม่มีเงินซื้อ เราก็ ไม่ต้องใช้ เราก็อยู่ในพื้นที่ของเรา ก็เท่ากับจริงๆก็เท่ากับไม่กระทบอะไรเราก็อยู่ของเราไปเราก็ไม่เดินทางแค่นั้นเอง อ่าก็เราก็ไม่ใช้น้ำมันก็จบ นะหรือน้ำมันขาดแคลนจนเขาไม่ส่งให้กันเราก็ไม่ใช้หรือแพงเกินจนเรา จนเราไม่มีตังค์ซื้อเราก็ไม่ใช้ ก็เท่านั้นเองก็ไม่เห็นเป็นอะไรก็สบายดีเพราะเรายังมีอาหารกินมียามีวิธีการดูแลสุขภาพของเรา นะมีที่อยู่อาศัยมีเครื่องนุ่งห่มของเราโอ้ยเราก็ยังอยู่ได้สบาย สบายมากๆเลยไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะยิ่งสบายเลยไม่ต้องไปเดินทางไปไหนก็ยิ่งสบาย นะ พระพุทธเจ้าตรัสในจัตตาริสูตรว่า ถ้าใครมี อาหารยารักษาโรควิธีรักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย นะที่พึ่งตัวเองได้เนี่ยนะ สบายใจได้เลย นะเราสบายใจได้เลยนะเพราะว่า เราอยู่รอดแล้ว พระพุทธเจ้าว่านี่คือทางแห่งความพ้นทุกข์ นี่คือเนื้อแท้แห่งความพ้นทุกข์ ชีวิตคนจริงๆไม่ได้ต้องการอะไรมากนะ ปัจจัยสี่ปัจจัยที่จำเป็นต่อชีวิตนั้นพระพุทธเจ้ายืนยันในจัตตาริสูตรว่ามีอาหาร มียาวิธีการรักษาโรคมี ที่อยู่อาศัยมีเครื่องนุ่งห่มเท่านี้พอแล้วชีวิตอยู่ได้แล้ว สบายสบาย
เห็นอาจารย์ชัดดีนะมีรูปแต่ว่าใน
นะ แล้วเรา
ไม่มีนะเอาเท่านี้ได้ใช่ไหม
อ่าแล้วเราก็นะมี มีวิธีการที่จะผลิตอาหาร กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุก นะเราใช้อาหารใช้ นะพืชไร้สารพิษนี้ให้เป็นยาได้ด้วย นะให้เป็นยามีวิธีดูแลสุขภาพหลายอย่าง นะเช่นถ้ารับประทานสมุนไพรสวนล้างลำไส้ใหญ่ นะ แช่มือ กัวซา นะแช่มือเท้าหรือส่วนที่ไม่สบายด้วยสมุนไพร พอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็มีวิธีการเอาสมุนไพรมาใช้ หลากหลายวิธีให้เหมาะสมกับ สภาพของผู้นั้นผู้นั้นในคราวนั้นคราวนั้น นี่เป็นยาเม็ดเสริมห้าเม็ดแล้วก็มีเม็ด หลักคือการ กายบริหารกดลมปราณโยคะกายบริหารมีการรับประทานอาหารปรับสมดุลเป็นยาเม็ดหลักของเรา แล้วก็ยามีมียาเม็ดเลิศของเราอีกนะ ใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พัก นะเป็นธรรมะ ที่ไปสู่ใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พัก นี่ก็เป็นยาเม็ดเลิศของเราอีกเรามีทั้งเม็ดเลิศเม็ดหลักเม็ดเสริม เราก็อยู่ได้สบายนะเม็ดเลิศมีฤทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ เม็ดหลักมีฤทธิ์ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ เม็ดเสริมก็ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ เราก็มาเลือกใช้ ให้เรารู้สึกสบาย ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ใน คิลานาสูตร อุปัฏฐากสูตร อนายุสสูตร นะว่าถ้าเราเลือกใช้ สิ่งที่รู้สึกสบายนั้น จะทำให้หาย หรือทุเลาจากโรคได้ดีที่สุดแล้วก็แข็งแรงอายุยืนอย่างนี้เป็นต้นนะ อาจารย์ก็ได้พิสูจน์มา สามสิบ ปีแล้ว นะเราช่วยเหลือผู้คนไปกว่า สามแสน ท่าน พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพที่ดีขึ้นกัน นะก็มั่นใจได้ ในองค์ความรู้ของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้มา แล้วก็บูรณาการกับจุดดีของการแพทย์ทุกแผน ดังนั้นเนี่ย อาจารย์ว่า เรามีความมั่นใจในปัจจัยสี่ นี่คือความเข้มแข็งสูงสุดของชีวิตมนุษย์ มีความเข้มแข็งในปัจจัยสี่ นะไม่ว่าจะอาหาร ยารักษาโรคหรือวิธีการรักษาโรค นะ เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยเราก็มีอย่างประหยัดเรียบง่ายมีไม่ยาก ไอ้ ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มไม่ยากเรามีเรียบง่าย เครื่องนุ่งห่มก็เรียบง่ายที่อยู่อาศัยก็เรียบง่ายก็ไม่ยากอะไร นะ แม้แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ยาวิธีการรักษาโรคนะแล้วก็อาหารเราก็มีอย่าง ประหยัดเรียบง่ายและมีอย่างอุดมสมบูรณ์ด้วย มีอุดมสมบูรณ์เราใช้อย่างประหยัดเรียบง่าย อาหารเราจะมีอาหารกายเรามีอาหารใจอีกโอ้สมบูรณ์แบบจริงๆเลยนะ นี่คือความสมบูรณ์แบบ แล้วเรายังมีเศรษฐกิจพอเพียงในการพึ่งตนในแง่เชิงต่างๆ นะมีพลังงานทดแทนเราใช้ไฟแดดอย่างนี้เป็นต้นนะในอาคารใช้ เดินทางเนี่ยนะชาร์จรถไฟแดดเราก็น้องแน่งน้องแน่งไปทำงาน <laughs> ผลิตภัณฑ์ต่างๆในครัวเรือนน้ำยาซักล้างต่างๆเราก็ทำเอาเอง หลายสิ่งหลายอย่างเราพึ่งตัวเองได้เราทำเอาเอง นะยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกสิกรรมไร้สารพิษของเราโอ้ทำเอาเองหมดเลยนะตั้งแต่เก็บเมล็ดพันธุ์ตอนนี้เมล็ดพันธุ์พืชพื้นบ้านนี่เราเก็บเอาเองเลย นะ เก็บเมล็ดพันธุ์พืชพื้นบ้านเอาเองตอนนี้นะปุ๋ยก็ทำเอาเองน้ำก็บริหารจัดการเอาเองทำธนาคารน้ำบริหารจัดการเองระบบน้ำอะไรทุกอย่าง ทำเอาเองหมดนะโดย ไม่ต้องใช้พลังงานอื่นใดนะใช้พลังงานธรรมชาติ นะอย่างนี้เป็นต้นนะในเรื่องของกสิกรรมเนี่ย โอ้นะ อาจารย์ก็ออกแบบการทำนาเล็ก ที่ พัฒนาไปสู่การไม่ไถไม่พรวนนะไม่ต้องไปไถมันอีกต่อไป นะจัดการหญ้าด้วยพลังงานน้ำนะจัดการหญ้าด้วยพลังงานน้ำ ไถด้วยพลังงานน้ำ <laughs> นะทำให้ดินนุ่มด้วยพลังงานน้ำนี้เป็นต้นนะ แล้วก็บำรุงดินไป นะด้วยอินทรีย์วัตถุต่างๆ นะที่มีในพื้นที่ โอ้โหเรามีโรงผลิตปุ๋ยสามร้อยเอ้ยสาม สามแสนไร่นะป่านะ ป่าชุมชนป่าของประเทศชาตินะอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็มีป่าล้อมรอบอยู่สามแสนไร่ นะสบายมากเลยใบไม้หล่นทับถมเป็นปุ๋ยก็เอา ใบไม้ที่หล่นลงมามาทำปุ๋ยเอาที่ ย่อยสลายแล้วมาทำปุ๋ยอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็สบายหรือไม่ก็เราก็ทำเองเลี้ยงแหนแดง ที่นี่เลี้ยงแหนแดงด้วยนะ เลี้ยงแหนแดง ใช้วัชพืชต่างๆมาทำปุ๋ยนะเศษอาหารกิ่งไม้ใบไม้สดแห้งวัชพืชต่างๆแหนแดงอะไรก็ได้ที่เป็นพืชมาทำปุ๋ยได้หมดเลย โอ้พึ่งตัวเองได้เรียกว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเราปิดเมืองนี่ชนิดไม่พบใครเลยเราก็อยู่ได้ เอาอย่างนี้เลยศักยภาพตอนนี้แสนยานุภาพของเราตอนนี้ นะสามารถปิดเมืองได้นะโดยองค์ความรู้ของพุทธะ องค์ความรู้ของพุทธะเรานี่ จะปิดเมืองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำได้ ไม่ติดต่อใครเลยอยู่กับเราอย่างเดียวก็ทำได้ตอนนี้นะอยู่ได้สบายเลยหรือเราจะ เปิดเมืองช่วยผู้คนตามสมควรก็ทำได้นะติดต่อสัมพันธ์กันตามสมควรก็ทำได้ตอนนี้เราก็ยังเปิดนะเปิดเมืองตามสมควรเราล็อกดาวน์เป็นหลักนะแล้วก็เปิดเมืองตามสมควร นะเชื่อมโยงช่วยเหลือผองชนตามสมควร นะอย่างนี้เป็นต้น ก็ทำได้ทำได้หมด นะ ด้วยความเข้มแข็งที่เราเรียนรู้ตามพระพุทธเจ้า อาจารย์พาพี่น้องแพทย์วิถีธรรมเรา นะพัฒนาชีวิตตามหลักที่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ได้ ได้กล่าวเอาไว้ นะได้สอนเอาไว้ นะ พบว่าเป็นสุดยอดแห่งองค์ความรู้ ที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ในทุกมิติ ซึ่งเราก็จะถ่ายทอดกันใน นะสิบวันนี้แหละนะหลักสูตรการอบรมสิบวันนี้ แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก เมื่อมาเรียนรู้การดำรงชีวิตให้มีสุขภาพดีนะ การดำรงชีวิตให้มีสุขภาพที่ดีอย่างถูกตรง นะปฏิบัติให้ถูกตรงเนี่ยมันจะมี อานิสงส์ถ้าปฏิบัติถูกตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอน จะมีอานิสงส์ในการ ช่วยแก้หรือช่วยลดปัญหาทุกปัญหาในโลก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านร่างกายจิตใจเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆนะโอ้มันจะถูกลดปัญหาลงไปทั้งหมดเลยแล้วสิ่งดีๆทั้งหมดก็จะเกิดขึ้น อาจารย์ได้พิสูจน์มา สามสิบปีละ พิสูจน์สัจจะนี่มาสามสิบปี นะ มีผู้คนมาเรียนรู้ปฏิบัติตามในกว่า สามแสน ท่าน เราพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาวะที่ดีขึ้นไม่ว่าด้านจิตใจร่างกายเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม ก็เป็นตามที่พระเจ้าตรัสในมหาขันธกะ นะ ปฏิจจสมุปบาทพระเจ้าตรัสว่าถ้าเราแก้ปัญหาทุกข์อย่างถูกตรงเนี่ย จะดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้เลย ดับที่อวิชชาตัณหา นะกิเลสตัณหาอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันสามารถดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเลย นะจับจุดเดียวทลายทุกข์ทั้งแนว นะ ตอนนี้อาจารย์กำลังพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ และยิ่งสานพลังกับสัตบุรุษหมู่มิตรดี พระพุทธเจ้าบอกว่านั่นแหละคือทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ นะก็ขอเชิญชวนนะพี่น้องแต่ละท่านแต่ละท่านได้มาร่วมพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์กัน นะว่าจะสามารถพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้หรือไม่ นะ สามารถที่จะนำความสุขที่แท้จริงอันมั่นคงยั่งยืนมาสู่ชีวิตได้หรือไม่นะส่วนอาจารย์พิสูจน์มาสามสิบปีแล้วในชาตินี้นะ พบเช่นนั้น แล้วก็ยังไม่ได้เห็นว่า ใครจะมาลบล้างคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ นะท่านตรัสว่าเอหิปัสสิโก เชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล นะโดยเฉพาะในช่วงวิกฤต ทุกด้านในขณะนี้อาจารย์ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ในการคบเคารพสานพลังกับสัตบุรุษหมู่มิตรดีในการพึ่งตน เพื่อที่จะพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์เป็นคำตอบที่ยิ่งใหญ่ เป็นคำตอบที่จริงที่สุดสำคัญที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ไม่มีใครลบล้างได้ นะเป็นคำตอบของความอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข ที่ทรงคุณค่าที่สุดต่อตนเองและผู้อื่น ที่ มั่นคง ยั่งยืน เชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้ อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาลอาขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาพิสูจน์สัจจะของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์กันในค่ายอบรมหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกกันทุกท่านสาธุ อ่า เนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยกำลังทำภาพสดๆนั่นเนี่ยไม่ใช่ blue screen นั่นเนี่ย ภาพสดๆเลยนะเนี่ยข้างหลังเนี่ย <laughs> พี่น้องกำลังช่วยกันทำนะ กำลังทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงนะหว่านข้าวหว่านน้ำกัน อ่าหว่านข้าวดำนานะโอ้โหสนุกสนาน กสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียง นะตัวจริงเสียงจริงนะนี่ไม่ใช่ blue screen นะ <laughs> อ้าวทักทายท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย อ่าเอาทักทายด้วยกันรวมพลังพวทอยู่ตรงนั้นแหละ อ่าเดี๋ยวจะรวมพลังพวทนะรวมพลังพวท รวมพลังพวท รวมพลังพวท คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตา สามัคคี มีผาสุขเย้ อ้าวสาธุ
มาเถิดกัลยาณมิตร ปั่นเกลียวชีวิต อันไร้แก่นสารมาปลูกดอกไม้ให้งามตระการบนเส้นทางพาดผ่าน สู่ฟ้าไทย ดวงตะวันทอแสงทาบทา ที่ว่ารังสีอำไพ ฉันและเธอร่วมเดินทางไกล พร้อมปลูกดอกไม้เป็นแรงใจเพื่อมวลชน ฉันและเธอร่วมเดินทางไกล พร้อมปลูกดอกไม้เป็นแรงใจเพื่อมวลชน